PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงในวงการยา ที่ตอนนี้เขากำลังมุ่งไปสู่เอ่อความยั่งยืนมากขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวนะคะ แต่เหมือนกับว่าเป็นการปฏิวัติวิธีคิดวิธีผลิตยากันเลยทีเดียว เรามีข้อมูลเกี่ยวกับอนาคตเภสัชกรรมที่กำลังจะเปลี่ยนจากแบบเดิมๆอะค่ะ ที่ว่าผลิตใช้แล้วก็ทิ้งไปค่ะ ไปสู่สิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วก็มีการเอาพวกเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยด้วย เราจะมาดูกันค่ะว่าอุตสาหกรรมยาเขาปรับตัวกันยังไง ใช้สองแนวคิดนี้สร้างอนาคตที่เอ่อเป็นมิตรต่อโลกมากขึ้นยังไงบ้าง ลองมาคุยเรื่องนี้กันค่ะ เริ่มกันที่เศรษฐกิจหมุนเวียนก่อนเลยนะคะ หลักการง่ายๆก็คือ ลดขยะให้มากที่สุด แล้วก็หมุนเวียนทรัพยากรกลับมาใช้ซ้ำๆ แล้วในทางปฏิบัติจริงๆล่ะคะ ในวงการยาเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เริ่มเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่ชัดๆเลยก็คือเรื่องบรรจุภัณฑ์ คือเขาพยายามจะไปใช้พลาสติกแบบชนิดเดียวเลยที่มันรีไซเคิลง่ายขึ้น หรือบางทีก็เป็นวัสดุชีวภาพไปเลยที่ย่อยสลายได้
ค่ะ
ครับ แล้วก็มีแนวคิดเรื่องเออระบบที่ให้ผู้บริโภคส่งคืนบรรจุภัณฑ์เก่า หรือออกแบบให้มันใช้ซ้ำได้ด้วยครับ
อ๋อค่ะ มีระบบส่งคืนด้วย
ใช่ครับ อีกเรื่องก็คือการจัดการกับของเสียในกระบวนการผลิตเลย คือเปลี่ยนให้มันเป็นทรัพยากรซะ แบบว่าใช้เทคโนโลยีรีไซเคิลที่มันเอ่อ advance หน่อย เพื่อดึงพวกตัวทำละลาย หรือสารเคมีบางอย่างกลับมาใช้ใหม่ อันนี้ก็ช่วยลดขยะลดต้นทุนได้ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องน้ำ อันนี้น่าสนใจมาก ระบบที่เรียกว่า Zero Liquid Discharge หรือ แซด แอล ดี
แซด แอล ดี
ครับ คือบำบัดแล้วก็นำน้ำเสียทั้งหมดในโรงงานกลับมาใช้ใหม่หมดเลย ไม่ปล่อยออกไปข้างนอก อันนี้ช่วยลดเรื่องสารปนเปื้อนพวก เอ พี ไอ ที่อาจจะหลุดไปในแหล่งน้ำได้เยอะเลยครับ
โหระบบ แซด แอล ดี ฟังดูดีมากเลยนะคะ แต่ว่าเอ่อถ้ามองในมุมผู้ผลิต การลงทุนมันสูงไหมคะ หรือต้องใช้เทคโนโลยีที่แบบซับซ้อนมากๆหรือเปล่าคะ
คือก็ต้องยอมรับว่ามีการลงทุนเริ่มต้นที่สูงครับ แล้วก็เทคโนโลยีก็ซับซ้อนพอสมควร แต่ว่าถ้ามองในระยะยาวเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือว่ากฎระเบียบต่างๆ ที่มันเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆเนี่ย หลายๆ บริษัทเขาก็มองว่าเป็นการลงทุนที่เอ่อคุ้มค่าครับ
เข้าใจค่ะ แสดงว่าเทคโนโลยีสำคัญมากจริง ๆ แล้วพลังของดิจิทัลกับ เอ ไอ ล่ะคะ เข้ามาช่วยเรื่องความยั่งยืนตรงนี้ได้ยังไงบ้าง
โอ้ ดิจิตอลนี่พลิกโฉมได้เยอะเลยครับ อย่างแรกเลยคือใช้ เอ ไอ ช่วยออกแบบยาที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เขาเรียกว่า เอ ไอ powered green chemistry นะครับ คือ เอ ไอ มันช่วยทำนายได้ตั้งแต่แรก ๆ เลยว่า โมเลกุลยาแบบไหน หรือกระบวนการสังเคราะห์แบบไหน ที่มันจะเอ่อส่งผลกระทบน้อยที่สุด
อ๋อ คือรู้ตั้งแต่ต้นทางเลย
ใช่ครับ ทำให้เลือกทางที่มันเขียวกว่าได้ตั้งแต่ต้นเลย อีกอย่างที่น่าสนใจคือ Digital Twins ครับ
Digital Twins โรงงานคู่แฝดเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือสร้างแบบจำลองเสมือนจริงของโรงงานของกระบวนการผลิตทั้งหมดในคอมพิวเตอร์เลย ทีนี้เราก็ทดลองปรับนั่นปรับนี่ในคอมได้เลย ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกในโรงงานจริง ลดการใช้พลังงาน ลดของเสียจากการทดลองไปได้เยอะมากครับ
โห ดีจังเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีพวกบล็อกเชนที่เริ่มเอามาใช้เพิ่มความโปร่งใสใน supply chain คือมันช่วยติดตามรอยเท้าทางสิ่งแวดล้อม หรือ environmental footprint ของยาแต่ละตัวได้ ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเลยทำให้ข้อมูลมันน่าเชื่อถือมากขึ้นครับ
ใช้ เอ ไอ ทำนายผลกระทบตั้งแต่ต้นทางนี่ ฟังแล้วทึ่งเลยนะคะ เหมือนเปลี่ยนวิธีคิดในการทำวิจัยยาไปเลย แต่ถึงจะจัดการกระบวนการผลิตได้ดีขึ้นแค่ไหน เอ่อ ปัญหาเรื่องยาที่มันหลุดออกไปสู่สิ่งแวดล้อมหลังเราใช้แล้ว มันก็ยังน่ากังวลอยู่ดี ตรงนี้พอจะมีทางแก้ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย เพราะยาบางส่วนก็ถูกขับออกจากร่างกาย หรือบางทีก็ถูกทิ้งแบบไม่ถูกวิธี แนวทางที่เขากำลังวิจัยกันจริงจังเลยก็คือ การออกแบบยาให้มันย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ หรือ benign by design
ออกแบบให้ย่อยสลายได้
ครับ คือออกแบบโครงสร้างยาเลยว่า พอหมดฤทธิ์แล้ว หรือไปเจอสภาวะในสิ่งแวดล้อม เช่น ในระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ย ให้มันสลายตัวไปเป็นสารที่ไม่เป็นพิษ ไม่ตกค้าง
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ทำควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบนำส่งยาที่ยั่งยืนขึ้นด้วย เช่น ใช้แคปซูลจากวัสดุชีวภาพ หรือออกแบบพวกอุปกรณ์ฉีดยาให้มีชิ้นส่วนที่นำกลับมาใช้ใหม่ได้ ลดขยะพวกนี้ลงครับ
ฟังดูเหมือนการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้มันขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม เทคโนโลยีใหม่ๆ เป็นหลักเลยนะคะ หรือว่ามันมีปัจจัยภายนอกอื่นๆ มาช่วยกระตุ้นด้วยคะ
มีครับ มีแรงผลักดันจากภายนอกที่สำคัญมาก ๆ เลย อย่างแรกเลยก็คือกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมครับ ที่มันเข้มงวดขึ้นเรื่อย ๆ ทั่วโลกเลย ไม่ว่าจะจาก อี เอ็ม เอ ในยุโรป หรือ เอฟ ดี เอ ที่อเมริกา แล้วก็นโยบายใหญ่ ๆ อย่าง European Green Deal อันนี้ก็กดดันอุตสาหกรรมเยอะเลยครับ ให้ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
อืม ค่ะ กฎระเบียบเป็นตัวเร่งสำคัญ
ใช่ครับ แล้วอีกแรงกดดันที่มองข้ามไม่ได้เลยก็มาจากฝั่งนักลงทุนกับผู้บริโภค คือนักลงทุนเดี๋ยวนี้เขาดูปัจจัย อี เอส จี เยอะขึ้นมากครับ ไอ้ environmental social governance เนี่ย
ค่ะ อี เอส จี
ครับ บริษัทไหนที่ไม่ใส่ใจเรื่องความยั่งยืนก็อาจจะดูไม่น่าลงทุนเท่าไหร่ ส่วนผู้บริโภคเองก็เอ่อตื่นตัวมากขึ้นนะครับ เริ่มมองว่ายาที่เราใช้มันส่งผลต่อโลกยังไงบ้าง
ถ้าอย่างนั้นก็พอจะสรุปได้นะคะว่า การที่อุตสาหกรรมยาจะยั่งยืนขึ้นได้เนี่ย มันเป็นการผสมผสานของหลายอย่างเลย ทั้งเอาหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนมาใช้จริงจัง ใช้เครื่องมือดิจิทัล เอ ไอ เข้ามาช่วยเยอะขึ้น มีนวัตกรรมยาที่คิดเรื่องสิ่งแวดล้อมตั้งแต่การออกแบบ แล้วก็มีแรงกดดันจากกฎเกณฑ์และสังคมภายนอกด้วย
ถูกต้องเลยครับ คืออุตสาหกรรมยาเนี่ยบทบาทเขาสำคัญมาก ไม่ใช่แค่รักษาชีวิตคน แต่ก็ต้องช่วยดูแลโลกที่เราอยู่ด้วย ลองคิดภาพตามดูนะครับว่า ถ้าแนวทางเหล่านี้มันถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายจริง ๆ เนี่ย ยาที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันอาจจะไม่ได้มีดีแค่เรื่องรักษาโรค แต่มันยังมาพร้อมกับความใส่ใจในสิ่งแวดล้อมจริง ๆ จัง ๆ ด้วย เออมันก็น่าจะเป็นอนาคตที่ดีมากๆเลยนะครับ